นี่พี่ปลื้มพ่อเจอปลาสลิดแล้วตัวใหญ่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เอาเอาเอาสุ่มมาให้พ่อ เฮ้ย อ้าวลองดู แล้วได้แล้ว ดูพร้อมๆกัน
อืมเห็นไหม
นี่ตัวใหญ่เล
ตัวใหญ่เลยไม่ต้อง
ย
นี่ไง
ไม่มีนี่นี่อ๋อนี่ไงลูกอ๊อดเพื่อนๆจริงๆด้วย นี่เห็นหรือเปล่าเนี่ยลูกอ๊อดเนี่ย เอ้ยมันกระดิ้นเลย
จับปลาครับ
จับปลาอีกแล้ววะทำไมชอบจับปลาจังเลยชอบเหรอ ไหนได้ปลาอะไรบ้าง
นี่ปลาสลิดตัวใหญ่
ไหน
นี่
โอ้ได้ปลาสลิดปลาช่อน
แล้วก็แล้วก็ปลาช่อนแล้วก็ปลาช่อน
โอ้ปลาช่อนสองตัวกับปลาสลิดหนึ่งตัวโอ้จับได้ตรงไหนอะครับ
แต่ตรงแต่ตรงนู้น
ตรงนู้นเหรอ ใช้อะไรจับครับ
ใช้ใช้ใช้นี่ใช้อันนี้จับแล้วก็ใช้อันนู้นจับ
ใช้สวิงอันนี้กับสุ่มอันนู้นเหรอ โอ
เรามาหากันไหม
้ ไปหากันอีกดีกว่านี่พี่ปลื้มพ่อเจอปลาสลิดแล้วตัวใหญ่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เอาเอาเอาสุ่มมาให้พ่อ ไปเอาสุ่มมาให้พ่อ เอาสุ่มมาให้พ่อ นี่นี่นี่อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งเข้าไปพอเจอแล้วอยู่นี่อยู่นี่ นี่นี่อยู่ตรงนี้นี่พี่ปลื้มรอเดี๋ยวตาจะสุ่ม เฮ้ย อ้าวลองดู นี่ตาได้แล้วตาได้แล้ว เออได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ข้างในอยู่ในซุ่ม นั่นนั่นไงไงไงดิ้นอยู่ โอ้ได้ปลาสลิดแล้ว มันวนอยู่ข้างใน
ได้แล้วลูก ได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว ดูพร้อมๆกัน
อืมเห็นไหม่
นี ตัวใหญ่เล
ตัวใหญ่เลยไม่ต้องใส่เลยต้องจะออก
ย มาพี่ปลื้มไปดูพร้อมๆกันใส่ถังพร้อมๆกันเลยมาดู เร็ว
นี่เห็นไหมตาให้แล้วเนี่ยเออ
เย้ ได้อีกแล้ว
นี่เอาตัวนี้ไปใส่นะ
เราเราไป
นี่
ถือไปด้วย
จับกันต่อ
ไปดูกันต่อเหรอ ไม่เห็นเลยนี่นี่นี่ปลาเต็มเลย ปลาอะไรเนี่ยปลาซิวปลาซิวแน่ๆเลยนี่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  โอ้มันไวมันไวมันไว มันไวนี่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  นี่นี่นี่เอาละได้แล้วได้แน่แน่ ได้แน่แน่ โอ้ยไม่ได้ได้ตัวอะไรเนี่ย ได้แมลงอยู่ในน้ำโอ้โหสวิงเกือบหักเลยเลยช้อนไปเมื่อกี้โอ้นู่นกุ๊กไก่มากินปลาหรือเปล่า ดูนู่นกุ๊กไก่มากินลูกปลา นั่นนั่นอุ้ยลูกอ๊อดกุ๊กไก่มากินลูกอ๊อด ใช่ ลูกอ๊อดไม่เอาเราไม่จักลูกอ๊อดหรอก นู่นเห็นไหม โอ้เต็มเลย
ตื้อตื้อตื้อ
เออ ปื้มเฮ้ยตักลูกอ๊อดอีกแล้ว
โอ้ลูกอ๊อดได้เต็มเลย
โอ้ยลูกอ๊อดเต็มเลยเอาปล่อยไปปล่อยเถอะปล่อยเถอะ ปล่อยลูกอ๊อด โอ้ตักขี้ดินมาด้วยเหรอ
ได้
โอ้โหเพื่อนๆเล่นแบบพี่ปื้มไม่ดีนะอาจจะไม่สบายได้นะครับ เดี๋ยวพ่อช้อนมั่วๆนะ อึบ อึบ โอ้พอได้ปลาอะไรเนี่ย ใช่ป่ะปลาตัวเล็กๆไม่รู้เพื่อนๆจะมองเห็นกันหรือเปล่า มาดูมาดู นี่นี่นี่พี่ปื้มให้เพื่อนๆดู ไหนนะไปไหนละ ไปไหนละ
อืม
เห็นปะตัวเล็กๆเมื่อกี้มันดิ้นอยู่ อายิงใบไม้ออก อ้าวไปไหนแล้วเมื่อกี้มันดิ้นอยู่เลย
อืมมาแล้ว
หายไปแล้ววะ
อืม
อ้าวโถเอ้ยครับ
ได้ได้
ไหนไหนไหน
นี่
ไหนในในตัวอะไร
เออเออเออนี่
ไหนไม่มี
ตกออส
ไม่มีไม่มีตัวอะไรเลย ลูกอ๊อดอยู่ไหน
นี่ไง
ไม่มีนี่นี่อ๋อนี่ไงลูกอ๊อดเพื่อนๆจริงๆด้วย นี่เห็นหรือเปล่าเนี่ยลูกอ๊อดเนี่ย เอ้ยมันกระดิ้นเลย เออปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมัน ให้มันเป็นกบเป็นเขียดนะ ปล่อยเลยพี่ปื้มปล่อยเลย โอเค
เลยหาปลาต่อ
หาปลาต่อเนี่ยตรงเนี้ยลูกปลาช่อนเยอะ น้ำขุ่นแล้วมองไม่เห็นแล้วพี่ปื้ม เราต้องไปพักก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวมี อี พี ถัดไปอีกเนาะ วันนี้พี่ปื้มจะจับปลาอีกหลาย อี พี เลยใช่ไหม โอ้ ไหนดูผลงานหน่อย ได้อะไรบ้าง นี่ ปลาสลิดตัวใหญ่แล้วก็ปลาช่อนสองตัวแล้วก็ปลาสลิดตัวเล็กอีกตัวหนึ่งใช่ไหมครับ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไปเนาะ ถ้าเราได้จับปลาอีกเดี๋ยวเจอกันอีกครับ